สวัสดีเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับอ่านี่ก็เป็น คลิปแรกนะฮะที่ผมจะได้นำเสนอนะครับส่วนหนึ่งก็คืออยากจะแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมเป็นใคร นะฮะว่ามาทำคลิปอะไรใน YouTube นะครับ อ่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้ชื่อ YouTube นะครับอ่าช่อง YouTube ผมเนี่ย อ่าชื่อช่องว่า วาวผมชื่อวาวนะครับ Facebook ผมก็ใช้ชื่อนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยบอกก่อนนะครับว่าแต่ก่อนนะผมไม่ได้มาทำอาชีพ เรื่องพระเครื่อง โดยตรงตั้งแต่แรกนะครับแต่แรกเลยเนี่ยผมทำงานอยู่ที่กรมป่าไม้นะครับ สาขาจังหวัดลพบุรีนะครับ งานตำแหน่งนักวิชาการนะฮะก็ ไม่ค่อยได้เกี่ยวพันอะไรกับทางพระเครื่องเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีว่า ด้วยความที่เข้าป่าบ่อยๆนะครับแล้วก็ เจอ เอาว่าทางรอยหมูป่าหรือว่าทางงูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยว่าน่าจะมีพระเครื่องมาปกป้องตัวเองบ้าง ทั้งทั้งนั้นนะครับก็ ไม่อยากจะกล่าวถึงมากเกินไปนะฮะก็แค่ว่าไปถามผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับที่ว่าจะขอ พระเครื่องนะฮะจะเช่าพระเครื่องไว้ดูแลตัวเองปกปักรักษาตัวเองเวลาเข้าป่า นะครับ แต่พอดีว่าไปได้พระเก๊ นะฮะ ครับนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่มาทำ เกี่ยวกับวงการพระเครื่องคือพูดง่ายคือว่าเริ่มศึกษาพระเครื่อง เป้าประสงค์แรกนะครับอยากจะรู้ว่าวงการพระเครื่องเนี่ย อาชีพพระเครื่องหรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับพระเครื่องเนี่ย มันยากตรงไหนทำไมคนถึงดูได้ง่ายๆดูตาเปล่าๆบางเขาดูยังไงดูให้แท้ดูไงดูให้เก๊ นะครับเพราะคนที่ดูให้ผมเก๊เนี่ยเป็นเพื่อนผมเอง นะฮะผมก็สงสัยว่ามันดูยังไง ก็เลยศึกษานะครับลองผิดลองถูกมาเรื่อยแต่ อย่างหนึ่งเลยคือ อ่านหนังสือเยอะ หนังสือพระเครื่องผมอ่านทุกอย่างนะครับขอให้เป็นหนังสือผมอ่านทุกอย่าง เพราะอ่านไปมากๆเข้าเนี่ย มันเริ่มร้อนวิชา นะครับ อยากจะมีวิชาอยากจะ ใช้วิชาที่เราอ่านหนังสือมาสะสมมาเนี่ยสะสมความรู้มาเนี่ย เลยไปเดินหาเช่าพระนะครับ ประมาณสามปีนะครับที่ผมเดินเช่าพระนะครับแล้วเจอแต่เจอแต่พระเก๊ เช่าแต่พระเก๊มานะครับจนคนที่เอาไปให้ดูเนี่ยว่าเออเนี่ยพอเช่าเสร็จแล้วเนี่ยไว้ให้พี่ดูว่าอ่ารบกวนดูพระให้ผมหน่อยที่ผมเช่ามาเนี่ย ทุกคนบอกเลยว่าเก๊ องค์นั้นก็เก๊องค์นี้ก็เก๊จนมีคำถามว่าทำไมถึงไม่เช่าพระเขา ไปเดินหาซื้อพระเก๊มาให้เขาดูทำไม พระเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่เช่าเขา อ่ามันก็ คือคำว่าลองผิดลองถูกอะฮะ บอกตามตรงนะวิธีนี้มันผิดนะครับอย่าอย่าทำตามผมนะมันผิดมันมันเอาคืนมาไม่ได้เวลา แต่มันได้ให้บทเรียนอะไรกับผมได้เปิดโลกทัศน์อะไรกับผมเยอะมากนะครับ ผมอยากจะเหมือนเขาเหมือนคนที่ขายพระแท้อยากจะว่าเมื่อไหร่ที่ผมดูพระแท้เป็นผมจับใจความได้ว่าพระแท้คืออะไรคืออะไรยังไง นั่นแหละครับคือวันนั้นน่ะผมจะได้ซื้อพระแท้จนกระทั่งวันนั้นก็มาถึง คือผมเริ่ม เริ่มซื้อพระแท้เป็น นะครับแต่ก็ต้องย้อนหลังกลับไปประมาณสิบกว่าปีนะครับพระเก๊ สมัยนั้นก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะแต่ก็มีฮะก็มีแต่ว่ายังไม่เยอะมาก นะครับ ก็เริ่มเช่าพระแท้มาแต่ระหว่างที่เช่าพระแท้มาก็ยังโดนพระเก๊อยู่เรื่อยๆนะครับ ลงทะเบียนจะบอกว่าค่าลงทะเบียนเรียนพระเก๊นะฮะ สามสี่แสนไม่อยู่นะครับ ในระยะเวลาสิบกว่าปี นะครับ แต่ถามถึงว่าถึงปัจจุบันนี้เป็นไงบ้าง ผมได้ได้ทุนคืนหมดแล้วนะครับ ชีวิตเป็นกำไรนะฮะความรู้เป็นกำไรอยู่ในหัว แล้วก็มี ทรัพย์สินบางส่วนส่วนหนึ่งได้มาจาก วงการพระนะครับ แล้วก็มีบทเรียนมีอะไรที่แบบว่า อยู่วงการป่าไม้ไม่เจอนะครับบางคนเขาว่าวงการป่าไม้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว นะฮะเจอวงการพระเข้าไปเนี่ยผมบอกวงการป่าไม้นี่เด็กๆไปเลย อันนี้ก็เล่าให้พวกพี่ฟังนะครับว่า พื้นฐานผมเป็นมายังไงนะครับคราวนี้ก็ถึงมา ในเรื่องของ วิดีโอ ที่ผมจัดทำลงในช่องของวาวผมชื่อวาวนะครับใน YouTube ผมก็จะ จากที่คุยค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมมีโปรเจกต์เล็กๆนะครับ โปรเจกต์เล็กๆที่ว่านี่คืออะไรครับคือ ผมได้รวบรวมนะครับ ภาพถ่ายนะครับพระเครื่อง พระบูชานะครับเครื่องรางของขลังนะครับ ประมาณว่าหายากบ้างราคาแพงบ้างนะครับ ถ่ายสตูดิโอไว้นะครับมาลงไว้นะครับรวบรวมไว้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะนำมาแบ่งปัน พี่ๆเพื่อนๆนะครับอาจจะในรูปแบบของ คลิปสั้นนะครับ หรือรูปแบบของวิดีโอนะฮะความยาวไม่มากนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ผมบ้างแล้วกันนะครับเนี่ยผมเนี่ยอ่ะอย่างน้อยๆเนี่ย นะครับแต่ละภาพแต่อะไรก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนพอสมควรนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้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 ทราบเฉยๆนะครับ มีเยอะครับผม ทำไว้ น่าจะประมาณสามร้อย สามร้อยองค์นะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวด สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะฮะ มีคำบรรยายมีตำหนินะครับผมอ่า อันนี้ไม่ใช่การโฆษณานะครับแต่ว่าผมจะนำภาพ ที่ผมรวบรวมไว้ทั้งหมดนะครับ ประมาณสามร้อยองค์เนี่ย ไป ไปใส่ไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะตอนนี้ผมได้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด Subscribe แล้ว นะครับถ้าถึงพันเมื่อไหร่ก็ผมก็มีโอกาสที่ทำเป็น เป็นคอมเมนต์ เป็น creator นะครับเป็น YouTube Creator นะครับ เป็นยูทูบเบอร์กับเขาบ้างนะครับ เยอะครับอาจจะไม่ใช่พระหลักอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าพระหลักๆพี่ๆหลายท่านก็ก็ทำกันไว้บ้างแล้วแต่สำคัญอย่างหนึ่งที่ ที่ที่ที่ผมเห็นประโยชน์จริงๆก็คือ เวลาที่เรา จะจะหาข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์นั้นๆนะฮะว่ามันมันมีอยู่ไหนเนี่ยในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเยอะมากเลย มันมีทั้งของจริงทั้งของไม่จริงนะครับ จนทำให้ว่าบางทีเราก็สับสนนะครับ ว่าเออตกลงว่ามันจริงไม่จริงวะเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ย ตกลงว่าอย่างนี้แท้ไหม นะครับ นี่ก็จะมาทำให้เพื่อนพี่ๆชมนะฮะ ครับก็ชี้ตำหนิชี้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆฮะ อย่างไรก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ฝากช่อง วาวผมชื่อวาวนะครับ ไว้มาศึกษาไว้มาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องวงการพระ สัพเพเหระยิบย่อยนะครับหรือมีคำถามเกี่ยวกับป่าไม้หรืออะไรก็ได้ครับตามกฎหมายป่าไม้ที่ผม พึงจะรู้บ้างนะครับ ผมก็จะไม่ปิดบังนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลัง ศึกษาพระนะครับ กำลังกำลังอยากจะเข้ามาศึกษาพระเครื่องอยากเข้าวงการพระเครื่องนะครับ ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ผมเรียนเราต้อง เล่น เริ่มศึกษาแค่ สายเดียว ชิ้นเดียว นะครับพระองค์เดียวหลวงพ่อองค์เดียวนะครับอย่างนั้นให้เชี่ยวชาญนะฮะ อย่าเหมือนผม นะครับ ที่เล่นทุกสายนะครับ ดินชินผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางผ้ายัน เอาหมดของเก่าเอาหมด ทุกอย่างอะไรที่เข้ามาข้างหน้าเข้ามาที่ร้านได้นี่ ซื้อหมดซื้อทุกอย่างเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกวันอย่างนี้ไม่เจริญครับไม่รุ่ง สู้ให้เก่งไปอย่างหนึ่งเลยอ่าผมเคยเกือบเกือบเก่งนะครับเพราะผมสมัยก่อนตอนช่วงเล่นพระใหม่ๆ ศึกษาพระใหม่ๆผมชอบหลวงปู่ศรี วัดเกาะท่าบุญนาคมากนะครับผมมีหลวงปู่ศรีวัดเกาะท่าบุญนาคเก็บไว้ ประมาณเกือบเกือบร้อยเหรียญนะครับ โดยเฉพาะเหรียญหน้าแก่นี่ผมชอบมาก แต่ด้วยความที่ว่า สมัยก่อนที่เราจับทางถูกก็คือเราซื้อเหรียญหน้าแก่นะครับเล่าให้ฟังกัน ผมซื้อเหรียญอยู่ที่ประมาณเหรียญละพันพันห้าร้อยบาท ไม่เกิน สองพัน บาทก็ถือว่าสวยเลยนะครับจะซื้ออยู่ราคานี้ นะครับ ในช่วงที่ผมมาขาย เหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคเนี่ย ผมขายช่วงนั้นก็เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีได้ราคาอยู่ประมาณ ใกล้ๆ หกพัน บาท นะครับ ส่วนตัวซื้อมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เนี่ย ผมแบ่งให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆในวงการเนี่ยตอนที่ผมเปิดร้านใหม่ๆในราคาเหรียญ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ไม่เกินไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย ไม่มีเหรียญไหนเกินเลยนะครับเพื่อให้เขาไว้มีกำไร นะครับคิดอย่างนั้นในใจเลย แล้วทำแล้วทำไงต่อพอผมขายหมดแล้วอ่ามีเงินครับมีเงินทุนมีเงินอะไรอยู่ แต่ทำไมผมกลับไปไม่ไม่ไปซื้อหลวงปู่ศรีเข้ามาเก็บไว้เหมือนเดิม เพราะตอนนั้นเหรียญหลวงปู่ศรีผมขายไปเนี่ยผมขายไปสมมติ สี่พันห้าร้อย นะฮะ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน แต่ผมต้องไปซื้อกลับมาในราคา ห้าพันห้าร้อย หกพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง พูดง่ายๆคือนิสัยเสีย นะครับขายซื้อของถูกขายแพง นะครับพอกลับจะต้องไปซื้อของแพงมาเพื่อขายแพงกว่า ทำใจไม่ได้ นะครับเลยไม่ทำ พอไม่ทำผมก็กระโดดจากสายหลวงปู่ศรี ไปสู่สายอีกหลวงพ่อหนึ่งที่ราคาถูกกว่าคือหลวงพ่อโอดวัดจันเสน แรกๆก็ดีนะครับต่อไปต่อมาก็อีหลอบเดิมเข้าอีหลอบเดิมคือผมขายหมดได้กำไรแล้วก็กระโดดไปอีก ไม่กลับไป ศึกษาต่อให้ถ่องแท้ให้เก่งให้ชี้ตำหนิได้ ให้ดูว่าตาเปล่าก็ก็ได้ ไม่ทำอย่างนั้นนี่คือความผิดพลาดในชีวิตวงการพระที่หนักหนาสาหัส ส่งผลมาจนถึงวันนี้นะครับ เด็กยุคหลังรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยเก่งนะครับเพราะเขามีพื้นฐานพื้นฐานจากอะไรพื้นฐานจากหลวงพ่อหลวงพ่อองค์หนึ่งเช่นหลวงพ่อศรีลิงดำหลวงปู่ศรีเก่งหลวงพ่อโอดอย่างเดียว รับเช่าหลวงพ่อโอดรับเช่าคำข้าวหางหมาก หลวงพ่อศรีลิงดำนะครับรับเช่าหลวงปู่ศรีรับเช่าหลวงพ่อพรหมอย่างเดียวนะครับ รับเช่าไม่ว่าจะเป็นภาพใหม่ๆสมมุติว่าเป็น หลวงปู่ศิลานะครับเป็นสายตรงหลวงปู่ศิลาเป็นสายตรงของ หลายๆหลวงพ่อสายตรงของ เครื่องรางสายตรงของพยัญ นะครับเก่งอย่างเดียวไปเลยครับเชื่อผมอย่าเก่งหลายอย่าง ปริญญาตรีเนี่ยเขาสอนรู้ทุกอย่างสมมุติว่าผมจบปริญญาตรีทางสาย เกษตรมานะครับเกษตรก็จะมีแยกพืชแยกสัตว์นะครับผมจบปริญญาตรีสายพืชมาเขาเรียกว่าปริญญาตรีพืชศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาพืชศาสตร์นะครับถ้าเป็นปริญญาโทเขาก็จะแยกไปในส่วนของเป็นไม้ผล ในส่วนของเป็น พืชสวนประดับ พืชไร่พืชผักนะฮะ แต่ถ้าปริญญาเอกเลยเนี่ยเขาจะแยกเลยเนี่ยสมมุติว่าสมมติว่าผมเป็นไม้ผลเลยแล้วกัน ปริญญาโทผมด้านไม้ผล เก่งเกี่ยวเรื่องผลไม้โดยเฉพาะเลย แต่ปริญญาเอกผมที่จะเก่งสุดเลยผมอาจจะต้องไปเก่งทุเรียนเก่งลำไยเก่งลิ้นจี่ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ นี่หมายถึงว่าคุณต้องมีพื้นฐานของหลวงพ่อใดหลวงพ่อหนึ่งไว้ก่อน ให้เก่งไว้ก่อนให้เก่งให้เอกอุให้ชำนาญนะครับแล้วค่อยขยับไปสายอื่นๆนะครับหรือขยับไปสายใกล้เคียง จะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือว่า จะเป็น ชนิดนะครับเช่นเราเราชอบเหรียญนะครับชอบเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ เราก็ขยับไปเป็นเหรียญของ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ขยับขึ้นไปหน่อยนึงหรือไม่ก็เป็นเหรียญของ หลวงพ่อเงินวัดระยหอมนะครับเพราะศิลปะนั้นนะอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ยุคเดียวกันอย่างนั้นนะจะดีกว่านะครับฝากไว้แล้วกันนะครับว่า ให้ให้เชี่ยวชาญสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ อย่าตีขุมอย่าตีรู้ทุกอย่างไม่ดีครับไม่ดีจริงๆนะครับอันนี้ฝากไว้เลย อย่าเป็นอย่างผมนะฮะ แต่ตอนนี้ผมผมเรียกไม่ได้แล้ว เพราะเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็มีอะไรที่ พอจะพึงจะ ให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆได้บ้างนะครับ ก็จะหมั่นมา คุยกันอย่างนี้นะครับ เอาคลิปมาเอาภาพมาให้ชมให้ดูกันนะครับ มีคำถามฝากไว้ใต้ล่างนะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดฝาก กดไลค์กด subscribe ให้บ้างนะครับผม เป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ